ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สีเสื้อมงคล สีเสื้อมงคลที่ใส่วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทริคเสริมโชคค่ะ สำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหล่านักเสี่ยงโชคคนใดที่มีความเชื่อเรื่องของสีเสื้อบอกเลยว่าอย่าพลาดนะคะ โดยล่าสุดนะคะ โน้ตบุ๊กปลุกดวง หนึ่งในหมอดูที่มีการรีวิวแน่นสุดๆ ได้เผยสีมงคลในครั้งนี้ค่ะ พร้อมเผยเคล็ดลับเสริมโชคปังเอาไว้อีกด้วยค่ะ ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ สีส้มเจ้ามือ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่สีชมพูและสีดำ ก้าวขาซ้าย เวลาลงท้ายเลขสี่ มงคลมากๆ ไม่ด่าผัว ไม่ด่าเมีย ไม่ด่าลูก ไม่วีนคน สวดคาถาเงินล้าน คาถาจักรพรรดิ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าทุกวัน ใส่บาตรด้วยของสีเขียวปังมาก เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ